อันนี้เขา Titleist นะ Titleist yeah you know
ไทเลต นี่
มันมันเก่าแก่มากเลยนะแต่อันเนี้ยนะประมาณสามสิบปีแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่ อาหมวยด้วยจ้า ที่หมวยบอกว่าหมวยจะมาบ้าน อามาจากต่างประเทศ
อ่า
อามาจากไหนวันนี้
ไปเดินเล่นมา
ไปเดินเล่นมานี่ด้วยจ้านี่
เนี่ยอืม
นี่อา
สิรินธร
สนามกอล์ฟสิรินธรบอกไปตีกบมาเนาะ
อืม อีกบ
ฮัลโหลรูดี
ได้ได้กบตั้งหลายลูก
นี่ โอ้ได้กบหลายลูกเลยค่ะนี่ ไข่กบวะนี่
<laughs> Yeah
ไข่กบด้วยจ้ะอันนี้อาหมวยที่มาจากต่างประเทศด้วยจ้ะรูดี้ใช้
ได้ไก่กบตั้งหลายลูก ค่ะ
นี่ด้วยจ้ะนี่
yeah yeah
อู้เหนื่อยไหม happy ไหม today
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อน
yeah
โอเค
พอดีเลย ใส่แว่นตาก่อนไหม
นี่จ้ะ อาหมวย อาหมวยเพิ่นมาจะตีกบด้วยจ้ะ <laughs> ตีกบนะจ๊ะ นี่
แดดแดดไม่แรงวันเนี้ย
แดดไม่แรงเมื่อวานฝนตกเนาะอุบลบ้านเฮาพี่บูนฝนตก
ฝนตกอย่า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 
นี่ค่ะ
you know อ่า
นี่
ตีได้ดีมากเลยวันเนี้ยมันเอ่อ เก้าหลุมแรก
เก้าหลุมแรก
เก้าหลุมสุดท้ายได้ได้กบตั้งหลายตัว
ได้กบหลายตัว
<laughs> yeah
อาหมวยเพิ่นมา มาได้สองอาทิตย์แล้วก็ตีกอล์ฟสองอาทิตย์เลยด้วยจ้ะ
yeah you know สิบ
ตากแดดทุกวันจ้ะ
สิบห้ารอบแล้ว
สิบห้ารอบ
อืม
รูดี้ก็ตีเก่งมากๆนะคะ
เออรู้ดีรู้ดีตีเก่ง
ให้รูดี้ดูพาดูอันนี้
yeah yeah
<laughs> รูดี้แข็งแรงมากจ้ะ
yeah
นี่สะพาย
สวัสดีหน่อย
<laughs> สวัสดีค่ะรูดี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจะใช้แบบ Thailand style
สวัสดีครับ
<laughs> โอเครูดี้เพิ่นกล่าวแบบบ่ค่อยได้มาเมืองไทยเด้อจ้ะเพิ่นก็บอกไทยบ่ค่อยเก่งเนาะจ้ะนี่ พูดได้แต่สวัสดีครับนะคะนี่ <laughs> โอเค thank you อันนี้เป็นไม้กบด้วยจ้ะ ไม้ตีกบ
ไม้ หัวไม้สาม
หัวไม้สาม
TaylorMade
TaylorMade นะจ๊ะ
yeah genau
ตัวนี้ของอา
เออ
เป็นแบบสั่งตัดให้เหมาะกับความสูงแล้วก็
yeah แล้วก็อันนี้ อันนี้เขาเรียก Pro Edge มัน เป็น
Pro Edge
มันเป็นแบบคนที่กับโปรที่เป็น เยอรมันเนี่ยเขาตี
โปรที่เป็นของคนเยอรมนีตี
เออ
อ๋อ
พอดีมันมันเป็นมันเป็นเบอร์อ่า mark ใหม่นะ
อือฮึ
อันนี้เราก็มี Ping
Ping นี่ค่ะ
Ping อันนี้หัวไม้สี่
หัวไม้สี Ping นี่เป็นแบบเหมือน
Ping rescue rescue ช่วย ช่วยเวลาเวลามันตีเหล็กไม่ได้ ตีเหล็กมันเหล็กมันยาวไม่ถึงใช่ไหมเราใช้หัวนี้ช่วยเท่ากับหัวไม้สี่
อือฮึ อืม หัวไม้สี Ping นี่ไม่แน่ใจว่าเหมือนพอลล่าคีเมอร์ใช้หรือเปล่านะคะทุกคน มันก็ไม่ค่อยได้ดูกีฬาด้วยจ้ะ
ใช่อันเดียวกัน Ping แล้วก็เราก็จะมี putt ของเรา อันนี้สุดยอดเลยเพราะว่าเป็นของ Tiger อันนี้ของ Titleist นะ Titleist yeah you know
Titleist นี่
มันมันเก่าแก่มากเลยนะแต่อันเนี้ยนะประมาณสามสิบปีแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันเป็นของโบราณไง แล้วคนเขาก็หาด้วย
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยแค่อันเนี้ยเนี่ย เขาหาเขาบอกว่าสามสามพันยูโรเลยนะเนี่ย
ของโบราณบอก วินเทจเนาะเขาเรียกเออ
vintage yeah vintage yeah
จ้ะ
ก็เก็บมาตัดเอาของรูดี้ของเก่าเขา
ค่ะ
Genau แล้วอย่าอันนี้ก็เอามาไม่เยอะ เอามาแค่แซนด์วิชไอ้พวกนี้มันเป็น
ปิงหมดแหละ ปิงของปิงก็จ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าคนสำเนียงเขาจะบอกพิงบอก
Ja pink pink
แต่มวยมวยเอิญแต่ปิงด้วยจ้ะปิงปิงปิงอยู่ตรงหน้านะ
ปิงมันก็น่ากลัวเนาะ pink มันน่ารักมากกว่า
อาบอกว่าเอิญสำเนียงปิงมันหนากลัวด้วยจ้ะปิงอยู่ในน้ำเนาะ
Genau
แต่พิงมันก็น่ารักอะนะ
ค่ะ pink น่ารัก
โอเคหมวยก็ขอบคุณอาเนาะจ้า ขอบคุณครับ
ค่ะ